บริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์จำกัด เปิดตัว ฮุนได เอช วัน และแกรนด์สตาร์เล็กรุ่นใหม่ ตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด รถยนต์ ฮุนได เอช วัน และแกรนด์สตาร์เล็กได้รับการออกแบบและเพิ่มเติมอุปกรณ์เพื่อความหรูหราและทันสมัย ได้แก่กระจังหน้าใหม่ ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ไฟส่องพื้นใต้กระจกมองข้าง รวมถึงล้ออัลลอยลายใหม่ เบาะนั่งโดยสารและพนักพิงศีรษะได้รับการออกแบบใหม่ในรุ่น เอช วัน และออกแบบที่วางเท้าใหม่ในรุ่นแกรนด์สตาร์เล็กเพื่อความสะดวกสบายขณะโดยสาร รวมถึงจอ แอล ซี ดี ความละเอียดสูงขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว พร้อมด้วยระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ เพื่อเติมเต็มความบันเทิงแก่ผู้โดยสารขณะเดินทาง เสมือนนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้าน นอกจากนี้เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดในการใช้งาน ฮุนไดยังได้มอบประตูเลื่อนไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งสองบาน สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่วยให้การเข้าและออกจากตัวรถสะดวกสบายมากขึ้น รวมถึงระบบ Smart View System ที่จะแสดงภาพขณะถอยหลังแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ผ่านหน้าจอความละเอียดสูงบนคอนโซลกลาง เพื่อความปลอดภัยสูงสุด โดยนับเป็นครั้งแรกในรถระดับเดียวกันที่มีการติดตั้งอุปกรณ์นี้ ท่านสำหรับผู้สนใจยนตรกรรมชั้นนำจากเกาหลีใต้ ฮุนไดได้เตรียมยนตรกรรมทุกรุ่นให้สัมผัสอย่างใกล้ชิด และข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับลูกค้าผู้ที่กำลังตัดสินใจ พร้อมให้เยี่ยมชมแล้วที่บูธฮุนไดในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า